คนที่สามารถอยู่เงียบๆได้ โดยไม่รู้สึกต้องวิ่งตามอะไร มักเป็นคนที่เต็มจากข้างใน พวกเขามีเสน่ห์บางอย่างที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องโชว์ แต่อยู่เฉยๆ ก็ทำให้คนอยากฟังอยากอยู่ใกล้ เสน่ห์ของเขาไม่ใช่เพราะเขาพูดดี แต่เพราะเขานิ่งเป็น คิดเป็น และอยู่กับตัวเองได้ 1. พวกเขาเข้าใจตัวเองได้ลึกกว่าคนทั่วไป การใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวทำให้คนคนหนึ่งมีโอกาสได้ฟังเสียงภายใน เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการจริง ๆ รู้จักอารมณ์ของตัวเอง และมองเห็นจุดที่ต้องพัฒนา โดยไม่ต้องมีใครมาบอก เสน่ห์ที่ตามมาคือ พวกเขามีความมั่นใจจากข้างใน ไม่ต้องถามใครเพื่อยืนยันคุณค่า คนแบบนี้จะดูมั่นคง โดยที่ไม่ต้องทำตัวแข็ง คนที่รู้จักตัวเองดีคือคนที่รับมือกับโลกได้ โดยไม่สั่นไหวง่าย และนั่นคือเสน่ห์ที่คนสัมผัสได้จริง การแสดงตัวตนนั้น มีบางคนที่เลือกอยู่เงียบๆ ไม่รีบร้อน ไม่เร่งอธิบาย ไม่แย่งซีนใคร คนเหล่านี้อาจไม่ได้ดึงดูดความสนใจในทันที แต่พลังของพวกเขานิ่ง ลึก และทรงอิทธิพลเกินกว่าจะมองข้าม เพราะเสน่ห์ของพวกเขาไม่ได้มาจากการพูดเก่ง หรืออยู่ในจุดสนใจ แต่มาจากความเข้าใจตัวเองที่ฝึกฝนในความเงียบ จนเสียงดังไหนก็กลบไม่ได้ ความเงียบทำให้พวกเขาฟังตัวเองได้ชัดเจนกว่าคนทั่วไป ขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้พลังไปกับการพูด การตอบสนอง และการพยายามให้คนยอมรับ คนเงียบจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ถามตัวเอง ฟังความคิดและความรู้สึกลึกๆ ที่อยู่ใต้พื้นผิว จิตวิทยาเบื้องหลังการอยู่กับตัวเองในความสงบ คือรูปแบบหนึ่งของการฝึกสติหรือ mindfulness ซึ่งส่งผลให้พวกเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการจริง ๆ อะไรคือเรื่องที่แค่กระตุ้นชั่วคราว และอะไรคือคุณค่าหลักในชีวิตที่ไม่อยากทิ้ง พวกเขาไม่กลัวความเงียบ เพราะรู้ว่าในนั้นมีคำตอบที่คนส่วนใหญ่ฟังไม่เจอ ความเงียบอาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ เพราะต้องเผชิญกับตัวเอง แต่สำหรับคนที่อยู่เงียบๆเป็นประจำ ความเงียบคือพื้นที่แห่งการฟื้นฟู เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ได้แค่พักจากโลก แต่ได้กลับมาฟังตัวเองแบบซื่อสัตย์ พวกเขาไม่พูดทุกอย่างที่คิด แต่คิดทุกอย่างก่อนพูด หนึ่งในเสน่ห์ลึกๆ ของคนที่อยู่เงียบๆคือ พวกเขาให้คุณค่ากับความคิดก่อนคำพูด และนั่นทำให้ทุกประโยคที่พูดออกมามีน้ำหนัก มีเหตุผล และมักสะเทือนใจคนฟัง พวกเขาไม่ใช่คนพูดมาก แต่พูดน้อยๆ แล้วตรงใจ และนั่นคือพลังที่เสียงดังแย่งไม่ได้ พวกเขาเข้าใจแรงขับด้านในของตัวเองได้แม่นยำ เพราะมีเวลาสำรวจใจลึกๆ พวกเขารู้ว่าเราอยากทำสิ่งนี้เพราะอะไร เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หรือเพราะมันตรงกับแก่นของเรา การเข้าใจแรงขับนี้ทำให้พวกเขาไม่หลุดเป้า ไม่หลงทิศ และไม่ใช้ชีวิตเพื่อแข่งกับใคร พวกเขาไม่เอาอารมณ์ชั่ววูบมากำหนดตัวตน เพราะใช้ชีวิตอยู่ในความสงบมากกว่าความรีบ พวกเขาสังเกตเห็นคลื่นอารมณ์ก่อนจะปล่อยให้มันพัดไปเอง จึงไม่ใช้อารมณ์นำการตัดสินใจ และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่วคราวทำลายสิ่งสำคัญในระยะยาว พวกเขารู้ว่าการเข้าใจตัวเองลึกคือพื้นฐานของเสน่ห์ที่มั่นคง คนที่ไม่เข้าใจตัวเองมักจะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อม แต่คนที่เข้าใจตัวเองลึกแล้ว เขาจะไม่หวั่นไหว ไม่แกว่ง ไม่รีบปรับเพื่อเอาใจ เพราะเขารู้ว่าการเป็นตัวเองอย่างมั่นคง คือเสน่ห์ที่หายากและทรงพลังที่สุด เสน่ห์ของพวกเขาไม่ได้มาจากการแสดงออก แต่มาจากความนิ่งที่กลั่นมาจากข้างใน ขณะที่หลายคนพยายามเป็นที่รัก พวกเขากลับเลือกเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่คนอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดัง แต่เพราะเขานิ่งพอที่จะฟังคุณจริง ๆ และนิ่งพอที่จะไม่ตัดสิน ฉะนั้น คนที่อยู่เงียบๆคนเดียวไม่ได้หมายความว่าเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาแข็งแรงพอที่จะไม่ต้องแย่งพื้นที่จากใคร เขารู้จักตัวเองพอที่จะไม่ต้องทำตามกระแส และเขาเข้าใจลึกจนไม่ต้องพูดมาก นั่นแหละเสน่ห์แบบที่เสียงดังแย่งไม่ได้
2. พวกเขารู้จักเฝ้าดูมากกว่ารีบตอบสนอง ความเงียบทำให้คนสังเกตเก่งขึ้น พวกเขาไม่รีบแสดงความคิด ไม่ด่วนตัดสินใคร แต่เปิดพื้นที่ให้เห็นความจริง มากกว่าคนที่ชอบพูดก่อนคิด เสน่ห์ที่ตามมาคือ เวลาพวกเขาพูดอะไร คนจะฟัง เพราะรู้ว่าสิ่งที่ออกมาจากความเงียบ มักมีน้ำหนัก และผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดีแล้ว คนที่นิ่งไม่ใช่ไม่คิด แต่เขาคิดลึกกว่า และแสดงออกเฉพาะเวลาที่จำเป็น นั่นคือพลังของคนที่พูดน้อยแต่น่าฟัง คนส่วนใหญ่มักรีบแสดงออกก่อนจะเข้าใจ รีบพูดก่อนจะฟัง รีบโต้ตอบก่อนจะไตร่ตรอง แต่ยังมีบางคนที่เงียบกว่า เขาไม่ได้ช้า แต่เขานิ่ง เขาไม่ได้เฉยชา แต่เขาสังเกต เขาเฝ้าดูโลกแบบไม่รีบด่วนตัดสิน และไม่เร่งรีบในการตอบสนองใด ๆ และในความเงียบของเขานี่แหละ คือพลังที่ทำให้เขามีเสน่ห์แบบที่คนเสียงดังเท่าไหร่ก็แย่งไม่ได้ พวกเขาให้พื้นที่กับความจริงก่อนจะให้ปฏิกิริยา คนทั่วไปมักตอบสนองทันทีจากอารมณ์หรือความเคยชิน แต่คนที่เงียบและลึกซึ้ง เขาจะเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อเพิกเฉย แต่เพื่อให้เวลาความจริงเปิดเผยตัวเอง พวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งควรรีบตัดสินในวินาทีแรกที่เห็น พวกเขารู้ว่าอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง จึงไม่รีบเชื่อตัวเองตอนกำลังแรง เวลารู้สึกโกรธ เสียใจ อิจฉา หรือสับสน พวกเขาจะไม่รีบทำอะไรทันที แต่จะเฝ้าดูความรู้สึกนั้น เหมือนนักจิตวิทยาที่เฝ้าสังเกตผู้ป่วยอย่างใจเย็น เพราะพวกเขารู้ว่า ความรู้สึกแรงที่สุดมักอยู่แค่ชั่วครู่ ถ้าไม่ตอบสนองตามทันที เราจะไม่เสียใจในภายหลัง พวกเขาไม่ตอบทุกคำถาม ไม่โต้ทุกความเห็น ไม่สู้ทุกสนาม เพราะเขารู้ว่าบางอย่างไม่จำเป็นต้องตอบ ไม่ใช่เพราะไม่มีคำตอบ แต่เพราะไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู พวกเขามีพื้นที่ในใจมากพอที่จะเลือก ไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ไม่ช่วยให้ใจดีขึ้น พวกเขาใช้การสังเกตเป็นเครื่องมือในการเข้าใจ ไม่ใช่การตัดสิน การเฝ้าดูของพวกเขาไม่ใช่แค่เห็น แต่คือการเข้าใจ เห็นสีหน้า เห็นจังหวะ เห็นพฤติกรรมเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม และใช้ข้อมูลนั้นประกอบกับความรู้สึกที่ไม่ด่วน นั่นทำให้พวกเขาเข้าใจคนอื่นได้ลึก ทั้งที่ไม่ได้พูดอะไรมาก พวกเขาให้ความสำคัญกับการฟังอย่างตั้งใจ มากกว่าการพูดให้ดูฉลาด คนที่เงียบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขารู้ว่าการฟังคือการให้เกียรติอย่างสูงสุด เขาฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อจะตอบกลับให้ดูดี ฟังจนอีกฝ่ายรู้สึกว่า เราอยู่ตรงนี้กับเขาจริงๆ และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องขาย ไม่ต้องแสดง แต่น่าดึงดูดที่สุด พวกเขาสงบพอที่จะเลือกตอบสนองอย่างมีเจตนา แทนที่จะตอบสนองจากอัตโนมัติ ในสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่อารมณ์ขึ้น หรือตื่นตระหนก พวกเขาจะถอยออกมาเงียบๆ นั่นทำให้พวกเขามีความมั่นคงในสถานการณ์ที่คนอื่นแกว่ง พวกเขาไม่ได้เงียบเพราะอ่อนแอ แต่เงียบเพราะแข็งแรงพอที่จะรอ รอให้ใจนิ่งก่อนพูด รอให้ความจริงค่อยๆปรากฏ รอจนมั่นใจก่อนลงมือ เพราะพวกเขารู้ว่า สิ่งที่ออกมาจากความนิ่ง มีพลังมากกว่าสิ่งที่ออกมาจากความวู่วามเสมอ ฉะนั้นคนที่อยู่เงียบๆ ไม่ได้เงียบเพราะไม่รู้หรือไม่กล้า แต่เงียบเพราะเขาฟังอยู่ ฟังตัวเอง ฟังคนอื่น และฟังสัญญาณจากโลก เพื่อให้การตอบสนองของเขาไม่ใช่แค่รวดเร็ว แต่แม่นยำ มีความหมาย และตรงใจ เสน่ห์ของเขาจึงลึก เงียบ และแน่น แบบที่เสียงดังแย่งไม่ได้
3. พวกเขาตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ได้ชัดเจน คนที่อยู่คนเดียวเป็น มักไม่รู้สึกขาด พวกเขาไม่ได้คบคนเพื่อเติมเต็มความว่าง แต่คบเพราะเลือกแล้วว่าอยากมี เสน่ห์ที่ตามมาคือ ความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นมักมีคุณภาพ และเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น ปลอดภัย ไม่เร่งเร้า คนอื่นจะรู้สึกได้ว่า เขาไม่ต้องการใคร แต่ถ้าเขาเลือกอยู่กับคุณ นั่นคือคุณมีคุณค่าในสายตาเขาจริง ๆ คนแบบนี้ไม่ใช่แค่ดูมีเสน่ห์ แต่ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าเมื่ออยู่กับเขา คนที่เงียบ มักถูกเข้าใจผิดว่าตามง่าย ยอมง่าย หรือใจดีเกินไป แต่ความจริงตรงกันข้าม คนที่อยู่เงียบๆคนเดียว มักเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองมาก เขาอาจไม่พูดมาก แต่รู้เสมอว่าควรเปิดให้ใครเข้ามาแค่ไหน และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขามีเสน่ห์แบบมั่นคง ไม่เร่ง ไม่รุก และไม่ต้องแย่งใคร พวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดี เริ่มต้นจากขอบเขตที่ดี คนเงียบไม่ได้เข้าหาใครง่าย ๆ แต่ถ้าเขาให้คุณเข้ามาในชีวิต เขาเลือกแล้ว และในขณะเดียวกัน เขาก็มีเส้นชัดเจนว่าอะไรคือได้ไม่ได้ พวกเขาไม่ใช่ความเกรงใจทำลายตัวเอง และไม่ปล่อยให้ใครใช้ความใกล้ชิด เป็นข้ออ้างในการละเมิดความรู้สึก พวกเขารู้จักปฏิเสธ โดยไม่ต้องเสียงดังหรืออธิบายเยอะ พวกเขาอาจพูดเบาๆ แต่ชัดเจน ขอผ่านนะ ขอบคุณแต่ยังไม่สะดวก หรือแค่การนิ่งเงียบที่หนักแน่นกว่าคำพูดใด ๆ เพราะพวกเขาให้คุณค่ากับความสงบในใจตัวเอง มากกว่าเอาใจคนทั้งโลก พวกเขาไม่ยอมเสียตัวตนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แม้จะเงียบและดูนุ่มนวล แต่เขาไม่ยอมให้ความสัมพันธ์ใดมาทำลายคุณค่าในตัวเอง ถ้าต้องฝืน ต้องอึดอัด ต้องเปลี่ยนตัวตนมากเกินไป เขาจะถอยอย่างเงียบๆ โดยไม่โวยวาย และนั่นทำให้การมีเขาอยู่ในชีวิต คือสิ่งที่ต้องรักษา ไม่ใช่ใช้ง่ายๆ พวกเขาเลือกคนเข้าสนิทด้วยคุณภาพ ไม่ใช่จำนวน พวกเขาอาจไม่ได้มีเพื่อนเยอะ แต่มีความสัมพันธ์ที่จริงใจ พวกเขาไม่อยากอยู่ในวงสนทนาเยอะๆ ที่วุ่นวาย แต่เลือกที่จะอยู่กับคนที่เข้าใจมากกว่าแค่คุยได้ ความสัมพันธ์ของเขาไม่ใช่เพื่อคลายเหงา แต่เพื่อเชื่อมโยงอย่างแท้จริง พวกเขาไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่างเปล่า คนที่ไม่เข้าใจตัวเองมักกลัวการอยู่คนเดียว เพราะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่คนเงียบๆเหล่านี้ รู้จักตัวเองดี จนสามารถเติมเต็มตัวเองได้ นั่นทำให้เขาเลือกคนเข้าใกล้ จากความต้องการเชื่อมโยง ไม่ใช่เพราะกลัวเหงา พวกเขาไม่ดึง ไม่ผลักใครเกินจำเป็น พวกเขาให้เกียรติพื้นที่ของตัวเองและของคนอื่น ไม่พยายามครอบงำ ไม่เกาะ ไม่ก้าวก่าย และถ้าอีกฝ่ายต้องการเวลา พวกเขาก็ไม่เรียกร้องเกินความจำเป็น ทัศนคติแบบนี้คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่เติบโต โดยไม่รู้สึกติดค้างหรือบีบคั้น พวกเขาเงียบ แต่วางขอบเขตไว้แน่น หลายคนเข้าใจผิดว่า คนเงียบใจอ่อน แต่แท้จริงแล้ว เขาเงียบเพราะมีระเบียบในใจ เขาอาจไม่พูดว่าอย่าทำแบบนี้กับฉัน แต่การถอย การเว้นระยะ หรือการไม่ตอบรับ ก็คือภาษาของขอบเขต ฉะนั้น คนที่อยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ได้อ่อนแอหรือยอมคนง่าย แต่เป็นคนที่รู้จักตัวเองดีพอ จนรู้ว่าอะไรควรปล่อยให้ผ่าน และอะไรต้องตั้งขอบเขตอย่างชัดเจน เสน่ห์ของเขาจึงไม่ได้อยู่ที่การเข้าหาใครได้ทุกคน แต่อยู่ที่เขาไม่ยอมสูญเสียตัวเอง แม้ในความสัมพันธ์ที่รักที่สุด และนั่นคือพลังเงียบที่เสียงดังแย่งไม่ได้จริง ๆ 4. พวกเขาให้ความสำคัญกับความสงบ มากกว่าความสนุกชั่วคราว ในขณะที่หลายคนใช้ชีวิตวิ่งหาความบันเทิง คนเงียบๆมักจะเลือกที่จะอยู่กับความนิ่งและความเรียบง่าย ไม่ใช่เพราะพวกเขาเฉยชา เพราะพวกเขามองเห็นคุณค่าของความเรียบ ซึ่งคนส่วนมากมองข้าม เสน่ห์ที่ตามมาคือ เขาเป็นคนที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตามกระแส มีตัวตนชัด และอยู่เป็นแม้ในสถานการณ์ที่คนอื่นตื่นตระหนก คนที่สงบ คือคนที่น่าไว้วางใจ และน่าพึ่งพิง โดยไม่ต้องแสดงออกเลย 5. พวกเขาไม่ได้เงียบเพราะว่างเปล่า แต่เพราะเต็ม หลายคนเข้าใจผิดว่า คนเงียบคือคนขาดสังคม หรือไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่จริงๆ แล้ว ความเงียบของเขาเกิดจากการที่เขาไม่รู้สึกต้องรีบแสดงออก เขารู้ว่า ความนิ่งคือเครื่องมือในการฟัง เข้าใจ และเติบโต เสน่ห์ที่ตามมาคือ เขาไม่ดึงดูดด้วยคำพูดหรือท่าทาง แต่ดึงดูดด้วยพลัง นิ่งที่เต็มด้วยคุณภาพภายใน คนที่อยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ จะเป็นคนที่ใครก็อยากเข้าไปอยู่ใกล้ โดยไม่รู้ตัว สรุป คนที่ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว อาจไม่ใช่คนที่ดังที่สุดในห้อง แต่พวกเขามีบางอย่างที่ลึกและจริง เสน่ห์ของพวกเขาไม่ใช่การพยายามโดดเด่น แต่คือการเข้าใจตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และอยู่กับโลกอย่างไม่สั่นไหว ถ้าคุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการฟังเสียงของหัวใจตัวเอง คุณอาจเป็นหนึ่งในคนเงียบๆเหล่านี้ ที่น่าดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพูดเยอะเลย